นางสาวจิราพัฒน์บุญพานักพัฒนาชุมชนของเรานะครับเป็นครูพี่เลี้ยงนะครับ
บ่แม่นดอกฟ้าเมืองกรุงหอมกลางแสงไฟเป็นแค่ดอกไม้บ้านนอ
ครับนี่คือ ผลงานการสร้างสรรค์ของ
ก
โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองฮีของเรานะครับ
อยู่กับน้ำใจไมตรี
ซึ่ง
อ้อมแขนความฮัก
เหล่าท่านนักเรียนที่กำลังฟ้อนรำให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับชม
ที่บ่เคยลวงหลอ ก
ในขณะนี้นะครับล้วนแต่เป็นผู้สูงอายุนะครับ
สิมา ใส่เสื้อยอดางได้เคียงลาย
เป็นแม่ๆของเรานะครับ เป็นรุ่นแม่รุ่นยายของพวกเรานะครับซึ่งท่านได้มาเข้าโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ
ดอก งามบ่ส่ำภูเห็นดาวแค่ดอกเก้ากลางนาแต่เป็น
ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพกายที่แข็งแรงแจ่มใสนะครับ
วิญญา ณเฮา น้ำโขงกำลังทอดยาว
ได้นำเอาการแสดงนะครับมาให้พวกท่านได้รับชมในวันนี้นะครับ
สืบสานทานเป็นจิตวิญญาณของ ลูกหลานเดินทางหากินอยู่ถิ่นแดนไกลลังคนลืมไหลบ้าน เก่า ถิ่มทุ่งนาเก่าร้างซากเกวียนพังพังยุงช้างว่างเปล่า ผ้าสิ้นทอมือบ้านเฮาผูกคอเงาเงาไผสิเป็นคนสืบสาน สิ้นกองไม้ใหม่แม่ตำให้ตอนปีใหม่ภูมิใจได้ใส่หล่อบ้าน โพสต์ขึ้นโลกออนไลน์บ้านเฮาบ่แพ้ผู้ใดให้คนได้ชมได้อ่าน มรดกบ้านเฮาพ่อแม่สร้างแต่งมาเป็นของขวัญให้ลูกหลาน เป็นผู้สาวนุ่งสิ้นนุ่งห่มวิญญาณท้องถิ่นกอดด้วยหักแนบใจ ไผฝากดอกฮักสายตาส่งคิดฮอดมาสะเทือนหัวใจสาว หนาวปานลมยอดภูลมลูบผิวนางยามได้สบตา ฮักโดนโดนกว่านี้ได้บ่หากอ้ายจริงใจ กอดประคองห่วงใยดังแสงเดือนโอบดาวผู้บ่าวของสาวนุ่งสิ้น สิงโตใหม่ใหม่แม่ตำให้ตอนปีใหม่ภูมิใจได้ใส่หลอกบ้าน โพสต์ขึ้นโลกออนไลน์บ้านเฮาบ่แพ้ผู้ใดให้คนได้ชมได้อ่าน มรดกบ้านเฮาพ่อแม่สร้างแต่งมาเป็นของขวัญให้ลูกหลาน เป็นผู้สาวนุ่งสิ้นนุ่งห่มวิญญาณท้องถิ่นกอดด้วยหักแนบใจ ให้ฝากดอกฮักสายตาส่งคิดฮอดมาสะเทือนหัวใจสาว หนาวปานลมยอดภูลมลูบผิวนางยามได้สบตา ฮักกันโดนโดนกว่านี้ได้บ่หากอ้ายจริงใจ กอดประคองห่วงใยดังแสงเดือนโอบดาวผู้บ่าวของสาวนุ่งสิ้น ฮักกันโดนโดนกว่านี้ได้บ่หากอ้ายจริงใจ กอดประคองห่วงใยดังแสงเดือนโอบดาวผู้บ่าวของสาวนุ่งสิ้น
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองหนองฮีของเราด้วยครับ